ชาวต่างชาติก็มาเล่นนะ สนใจมาเรียนก็มาได้นะครับ ดู
Two.
นี่
Okay, can you make it like this?
นี่ดูน้องเขานะฮะ อุ้ย สุดยอด เอาเรื่อง
Two.
เอ้ย ดูน้องหยกนะ ดูน้องหยก เออ เป็นไงล่ะ นี่
Three.
โอ้โห ดูไมเดีย ไมเดีย ไมเดีย
One.
นี่
Two. ตรงต้อง
เออ
ตรงขึ้นมาเลย
ฝากขอจอขอใจด้วยนะครับ
แทงตรงแล้วสะบัด three two
นี่
ตรงๆค่ะหมุนสะบัดใหม่
โค้ชชื่ออะไรครับ อ๋อ โค้ชชื่อปอมครับผม ชื่อพี่ปอมครับ อยากเรียนมาได้เลย ทักมาได้เลย ครูปอมสอบถาม
ยินดีต้อนรับครับทุกคนมาลองเรียนได้นะครับ อยู่ศาลายาไชน่าทาวน์นะครับ
นี่ เดี๋ยวดูนะ นี่ นี่ นี่
จุดหมุนปลายเท้าเห็นไหม
นี่เห็นไหมโค้ชเขาสอนละเอียดนะ
เตะปุ๊บตบปลายเท้าบีบใช่เฉียง
โค้ชเราสอนละเอียดนะครับ
เข้ามา เราคือชื่อสถาบันชื่อ Suwan Action Thailand อยู่ไชน่าทาวน์ศาลายา
Suwan Action Thailand อยู่ชัยนาทาวน์นะครับ อยู่ตรงศาลายาเนี่ยแหละ
เรียนมีอะไรบ้างที่นี่เรามีสอนอะไรบ้างมีเทควันโดมี
ดู
มวยจีนมวยไทยเทควันโดมวยจีนมวยไทย
มวยจีนมวยไทย acting ก็สอนด้วย ท่านนักแสดงอะไรอย่างนี้ด้วย
และ ยิมนาสติกด้วย
ยิมนาสติกก็มี
คือ มันเป็นทางเลือกที่ว่าใครไม่รู้จะเรียนอะไรดีมาลองดูก่อนว่าเราเหมาะกับอะไร
นี่ท่าเป๊ะมากสวยมาก
จะถีบตากล้องให้ดูครับ
Yes
อุ้ย ตบมือฮะตบมือ
ถ้า side kick ก็คือ ต้องแทงเข่าขึ้นมา
เดี๋ยวดูจานปอมนะฮะ
แทงเข่าขึ้นมาเสร็จบิดหนีบหนีบก็คือหนีบให้เหมือนปีกไก่เลย
นี่
หนีบงี้แล้วตรงนี้ชี้ไปที่เต้าแล้วก็เหยียดออก
ปึ๊บ
เหยียดออกไป
เห็นไหมจะเหยียดตรงๆเลย
นี่คือ เวลาฝึกเนี่ยจริงๆต้องฝึกแบบนี้ จริงๆต้องฝึกแบบนี้แล้วก็เหยียดออกไป
ว่าอย่างนี้
ช้าๆอย่าให้นี่หล่น
ใครอยากได้ สินค้า มีสินค้านะครับ
สามารถตั้งขาได้แล้วก็ถีบได้ล่าง กลาง บนสามารถราวได้สามารถฮุกได้เตะได้ โอเค
<laughs>
น้องหยกใส่ขาวไม่เป็นไรน้องหยกใส่ขาว
น้องโยกใส่ขาไหม เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ สวย นี่
ถีบดึงกลับถีบดึงกลับให้สุดพอถีบปุ๊บดึงกลับให้สุดแล้วเลย
ครูปอมสอนตลอดได้ทำท่าที่ถูกนะครับ
ใครเรียนดูไว้นะ
ท่าจะเป๊ะ
ฮึบซ้ายดึงกลับ
นี่
อันนี้สำหรับ เด็กใหม่อันนี้ไม่ใหม่
อันนี้คนนี้ไม่ใหม่เลย
คลิกเพื่อนเลยครับ
ยกเข่า ยกกลับขึ้นมาอีกค้างไว้ก่อนทีนี้มาถึงนี่ ทำมาถึงนี่แล้วก็ถีบเห็นไหมที่เต้า
ปึ๊บนะ
เกร็งเท้าไว้แล้วก็ดึงกลับด้วย ดึงกลับแบบนี้แถวเลย
นี่ครับไมบู
ใจคลิกนะจ๊ะ
ไมบูและไมเดีย เดี๋ยวดูนะฮะ
อยู่นี่ครับ
ซึก
นี่
อีก
มันร้อนมากเลย
อีก
นี่
เก็บมือด้วย
สวยด้วยท่าสวยด้วย
อันนี้11ขวบนะครับ
นี่ 11 ขวบก็เรียนได้นะ
เรียนได้ ตั้งแต่6ขวบเรียนได้หมดตั้งแต่ 6 ขวบ7ขวบเรียนได้หมดตั้งแต่ตอนนั้นเลยพอหนูพับขาตั้งได้ปุ๊บหนูกระแทกออกแล้วดึงกลับเร็วๆมันจะปุ้งถ้าอายุน้อยกว่านั้นแล้วอยากให้ลูกลองมาเรียนดูค่อยมาคุยกันว่ามันต้องลองดูก่อนว่าเด็กรับได้ไหมเป็นยังไงมันมี
ตั้งแต่6 ขวบ จากเรียน ใช่
basic basic มากๆ
เยอะ <laughs>
ใช่ ตรงข้อจับ
ไกลไปหน่อย
เอา this or Chinese room
194 คนเลย โดนะครับ
ว่า ได้ ก็นี่ครับเป็นครับโค้ช
นี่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  นี่นี่นี่ นี่นี่
สองสาม กระโดดหมุนเก่ง แต่ที่นี้เก่งเก่งวางที่ต่อ เก่ง นี่ ลึกดึง นะ ได้ ใช่ใช่ใช่ดีขึ้นดีนะ